สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai raths TV วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก นั่นก็คือ Oerlikon Skyguard สาม Air Defense System ระบบนี้ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Rheinmetall Air Defense หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Oerlikon ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ และปัจจุบันเป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตอาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่มีชื่อเสียงที่สุดในระดับโลก ระบบ Skyguard สาม ถือเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็น Skyguard และ Skyguard ไอ ไอ โดย Skyguard สาม ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ ตั้งแต่เครื่องบินรบความเร็วสูง อากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอ วี ไปจนถึงจรวดร่อนและขีปนาวุธขนาดเล็กที่ยิงเข้ามาโจมตี ด้วยความสามารถที่หลากหลายระบบนี้จึงถูกจัดว่าเป็น ชั้นป้องกันระยะสั้นและระยะกลาง ที่เชื่อมต่อกับระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นสูงอื่น ๆ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หัวใจหลักของ Oerlikon Skyguard สาม คือระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติและเรดาร์ตรวจจับที่มีความแม่นยำสูง โดยศูนย์ควบคุมจะมีเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายแบบ สาม มิติ ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกันในเวลาเดียว อีกทั้งยังมีเรดาร์ควบคุมการยิงและกล้องตรวจการไฟฟ้าแสงที่ทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ทำให้ระบบนี้มีความยืดหยุ่นสูงแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนหรือมีการรบกวนสัญญาณ ระบบอาวุธของ Skyguard สาม มีทั้งปืนกลต่อสู้อากาศยานแบบ Oerlikon จี ดี เอฟ สามสิบห้า มิลลิเมตร และยังสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีต่อสู้อากาศยานระยะสั้น อย่างเช่น เอฟ ไอ เอ็ม เก้าสิบสอง Stinger หรือ Mistral ได้ทำให้หน่วยที่ใช้ระบบนี้มีความหลากหลาย และสามารถเลือกใช้อาวุธที่เหมาะสมกับเป้าหมายในสถานการณ์ต่างๆ ได้ทันที ในส่วนของปืนกล สามสิบห้า มิลลิเมตร นั้นมีชื่อเสียงในเรื่องของความแม่นยำและอัตราการยิงที่สูง ปืนสามารถยิงได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที และเมื่อใช้กระสุนแบบพิเศษที่เรียกว่า เอ เอช อี เอ ดี Advanced Hit Efficiency and Destruction กระสุนจะระเบิดออกเป็นชิ้นโลหะขนาดเล็กจำนวนมากบริเวณใกล้เป้าหมาย ทำให้มีโอกาสทำลายเป้าหมายสูงมาก โดยเฉพาะต่อ ยู เอ วี หรือจรวดที่มีขนาดเล็กและบินเร็ว ซึ่งการใช้เทคโนโลยีนี้ช่วยให้ Skyguard สาม กลายเป็นหนึ่งในระบบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในกลุ่มปืนต่อสู้อากาศยาน ข้อได้เปรียบอีกอย่างของ Skyguard สาม คือระบบสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก สามารถติดตั้งบนรถบรรทุกหรือใช้เป็นฐานที่มั่นประจำการได้ตามต้องการ ทำให้กองทัพที่ใช้งานมีความยืดหยุ่นสูง สามารถเคลื่อนที่ไปยังจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ ได้รวดเร็ว ในด้านการปฏิบัติการ Skyguard สาม สามารถควบคุมอาวุธได้หลายระบบจากศูนย์ควบคุมกลางหนึ่งแห่ง หมายความว่าหน่วยปฏิบัติการไม่จำเป็นต้องแยกกันทำงาน แต่สามารถรวมศูนย์การตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบสามารถติดตามเป้าหมายหลายร้อยเป้าหมายในระยะหลายสิบกิโลเมตร และเมื่อเป้าหมายเข้ามาในระยะยิง ระบบจะเลือกใช้อาวุธที่เหมาะสมที่สุดเพื่อทำลายอย่างรวดเร็ว หลายประเทศในโลกเลือกใช้ Skyguard สาม เพราะความน่าเชื่อถือและความสามารถที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปตะวันออกกลางและเอเชีย โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นถึงกลาง เพื่อป้องกันพื้นที่สำคัญ เช่นสนามบินโรงไฟฟ้าหรือเขตเมืองใหญ่ ในยุคปัจจุบันที่ภัยคุกคามจาก ยู เอ วี และโดรนติดอาวุธมีมากขึ้น Skyguard สาม กลายเป็นระบบที่ตอบโจทย์อย่างแท้จริง เพราะปืน สามสิบห้า มิลลิเมตร ที่ใช้กระสุน เอ เอช อี เอ ดี สามารถยิงสกัดโดรนที่บินต่ำและรวดเร็วได้อย่างแม่นยำ และยังคุ้มค่ากว่าการใช้ขีปนาวุธราคาแพงไปทำลายเป้าหมายที่มีราคาต่ำกว่าอย่างโดรน นอกจากนี้ Skyguard สาม ยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ใหญ่กว่า เช่นระบบจรวด Patriot หรือระบบ เอ็น เอ เอส เอ เอ็ม เอส ได้ทำให้เกิดเป็นเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศหลายชั้นที่แทบจะเจาะทะลุได้ยาก ถ้าเรามองในเชิงยุทธศาสตร์ระบบอย่าง Oerlikon Skyguard สาม ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันประเทศ เพราะมันสามารถสร้างความมั่นใจให้แก่กองทัพและประชาชนว่า พื้นที่สำคัญและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศจะปลอดภัยจากการโจมตีทางอากาศ อีกจุดเด่นของ Skyguard สาม คือการออกแบบที่ใช้งานง่ายและสามารถฝึกกำลังพลได้รวดเร็ว โดยศูนย์ควบคุมการยิงมี interface ที่ทันสมัย ใช้หน้าจอแสดงผลดิจิทัลและมีระบบจำลองการฝึก Simulator ในตัวทำให้กำลังพลสามารถฝึกการใช้งานได้เสมือนจริง โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองกระสุนหรืออาวุธจริง เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพหลายการทดสอบได้พิสูจน์แล้วว่า Skyguard สาม สามารถทำลายเป้าหมายที่มีความเร็วสูงและเคลื่อนที่หลบหลีกได้อย่างมีประสิทธิผล ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบที่บินต่ำหรือขีปนาวุธพิสัยไกล ข้อดีอีกอย่างคือระบบนี้สามารถทำงานได้แม้ในสภาวะที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูง เพราะมีการรวมข้อมูลจากทั้งเรดาร์และระบบตรวจการด้วยกล้องไฟฟ้าแสงเข้าด้วยกัน ถ้าเปรียบเทียบกับระบบอื่นๆในโลก Skyguard สาม จัดว่าเป็นระบบที่คุ้มค่าทั้งในด้านราคาการบำรุงรักษาและประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ใช้ขีปนาวุธเพียงอย่างเดียว อีกทั้งยังเป็นระบบที่ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องและอัปเกรดได้ในอนาคต ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ทำให้ Oerlikon Skyguard สาม ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นและกลางที่ดีที่สุดในโลก และเป็นส่วนสำคัญของเครือข่ายป้องกันภัยที่หลายประเทศเลือกใช้เพื่อปกป้องดินแดนของตน ดังนั้นหากพูดถึงความสมดุลระหว่างเทคโนโลยี ความแม่นยำและความคุ้มค่าระบบ Oerlikon Skyguard สาม คือตัวเลือกที่กองทัพทั่วโลกให้ความไว้วางใจ และยังคงเป็นกำลังสำคัญที่จะยืนหยัดปกป้องน่านฟ้าในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ Oerlikon Skyguard สาม ครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Thai raths TV ของเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ